ดูน้องมันนี่ แล้วก็ดูนู่น แม่นางรวยเงิน นอนมองอยู่ ฮะไม่ให้น้องมันนี่ขึ้นไป เฮ้ย พี่รวยเงิน น้องมันนี่ มันก็มองพี่อยู่นะ จะขึ้นไปทำไม หืมมันนี่ มันนี่น้อย กินข้าวเหรอลูก อ่ะพี่ทอง อันนี้พี่ทอง ตึ้ง นอนพี่ตีนอนอยู่ใต้โต๊ะกับข้าว พี่ทองว่าไง หืม แล้วนี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่โชคดี พ่อใหญ่ชื่อ พ่อใหญ่โชคดีนอนเฝ้า จาน จานของกิน มีไข่ต้ม บดให้แล้ว แล้วก็น้ำ เอาไงดี เอาไงดี จะไปไหน เฮ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่โชคดีนี่ นี่พ่อใหญ่รวยทอง หันกลับมา ปึ๊บ น้องมันนี่กำลังกินข้าว สายตาก็มอง แม่นางรวยเงิน ว่าไงแม่นาง ว่าไง ไม่ให้น้องขึ้นมา เหรอ นอนดักอยู่ แม่นางรวยเงิน ดูน้องมันนี่ นี่กินไปไม่ต้องมอง อิ่มแล้วเหรอ กินน้ำไป กินน้ำไปลูก อืม มันเคี้ยวจริงๆเลย ท้องทำไรอ่ะ อืม นั่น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  เลียพุงแล้วเนี่ยเอาพุงใหญ่ๆพุงโยโย่เนี่ย เลียทองพุงโยเหรอ อืม <laughs> รวยทองน่ารัก รวยทองอ้วนตุปุ ฮะ ฮะเสียงอะไรอะ รวยทอง เอ้า <laughs> ตกใจ ตกใจน้องมันนี่ ตัวใหญ่มากเลย เศรษฐีกับรวยทองตัวใหญ่มากแมวยักษ์ใหญ่กว่าพี่โชคดีอีกพี่โชคดีนอน เลียต่อ เลียต่อแล้ว นั่นทางโน้นก็เลีย อุปทานหมู่ ดูโอ้โหเลียใหญ่เลย เศรษฐี เศรษฐีทำไร ดูเลยทอง รวยช่อง รวยช่อง ช่องครับ ช่องครับตกใจอะไร อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำเป็นตกใจแมวบ้านนี้เนี่ยขี้ตกใจมากเลย